ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ช่วงที่แล้วกับเรื่องราวน่าประทับใจของพ่อลำดวน คุณตาที่ขอสู้สุดใจเพื่อหลานๆวันนี้เขาจะสามารถคว้าตำแหน่งแชมป์เพื่อคว้าทุนการศึกษาเพื่อหลานๆไปได้หรือไม่ เอาใจช่วยไปพร้อมกันครับ
ขออนุญาตเรียกคุณตาไม่ใช่ว่าเพราะอายุมากเลยหรอกเพราะว่าพี่ลำดวนนี่ภูมิใจกับความเป็นคุณตามากๆเหลือเกินถูกต้องไหม
ครับครับ
กว่าคุณตาคนนี้จะได้เป็นคุณตาเต็มเวลานี่ก่อนหน้านี้ชีวิตสู้มาเยอะ
ครับ
ก่อนที่จะมาทำน้ำแข็งไปทำอะไรมาก่อนนะครับ
ก่อนจะทำน้ำแข็งผมก็ ไปทำงานโรงงานอยู่ที่สมุทรปราการ อยู่ได้3 ปีไปเข็นผลไม้อยู่ประมาณปีหนึ่ง
อืม
มันลำบากมากมันเหนื่อย
อืม
ก็เลยกลับบ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์
อืมอืมอืม
มันทำไร่ทำนามันก็ได้
ไม่งอกเงย
ครับได้แค่กินไปวันๆ
อืม
หลังจาก นั้นก็ญาติเขามาชวน
อืม
ไปทำน้ำแข็งด้วยกันไหม
เออ
เขาบอกว่ารายได้ดีนะ
เออ
เขาก็เลยให้ ทุนก่อน
เออ
เราก็มีอยู่นิดๆหน่อยๆเราก็มีอยู่ประมาณแสนนึงนี่แหละ
เรามีอยู่เท่าไหร่ แล้วเขามีทุนให้เรายืมอยู่เท่าไหร่ครับ
เขามีให้คนนั้นให้200,000มั่งคนนี้ให้60,000มันหลายคนนะ
หลายคนรวมเป็นตอนนี้ที่เขาให้มาลงทุนเท่าไหร่
ญาติ ประมาณ5-6 แสน
โอ้5-6 แสนอยู่เหมือนกัน
ครับ
ในนั้นมีทุนเราอยู่100,000ถูกต้องไหมก็ติดหนี้ก็อยู่ประมาณ400,000
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวก่อนนะที่ว่ามาคือเซ้งกิจการเข้ามาถูกต้องไหมฮะ
ครับ
เซ้งสายคืออะไร
เซ้งสายคือสายเขามีอยู่แล้วที่เขาทำไว้ก่อนแล้ว
เส้นที่เขาส่งมีลูกค้าอยู่แล้ว
ครับครับเขามีลูกค้าอยู่แล้ว
แล้วเราก็ได้ลูกค้าเข้ามาหมดเลยอ่ะ
ครับเขาเซ้งเขาก็ให้ลูกค้าเรา
โอ้โห
เราก็ทำต่อจากเขาไป แล้ว ส่วนที่เกินใหม่เราก็ได้
ส่วนที่เราหาใหม่เองเราก็ได้เองด้วยได้เองไป
ครับ ครับ
จากหนี้เขาได้เขาจากติดหนี้เขาอยู่400,000กี่ปีหมด
ปีเดียวครับ
นี่
เก่งมาก
นี่ นี่ ปีเดียวเกลี้ยงเลยใช่ไหม
แต่ ครับ ครับ
ตอนนี้ใครดูแลกิจการส่งน้ำแข็งอยู่ครับ
ตอนนี้ก็มีลูกเขยกับลูกสาวครับ เขา ทั้ง4 คนเลย เขาก็ช่วยกันทำ
เป็นกิจการของครอบครัวกันไป
ครับ ผมก็ไม่ห่วงแล้วเขาทำได้ผมก็ให้เขาทำไป
ยินดี
เราก็เลี้ยงหลานไปเรื่อยๆ
ก็ <laughs> เลี้ยงหลานนี่มีความสุขที่สุดแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนนี้ร้องเพลงเป็นไหมครับ
เมื่อก่อนร้องไม่เป็นเลย
เอ้า
เมื่อก่อนผมร้องนี่จะเพี้ยนสูงตลอด
มันจะเหินตลอดเลยแล้วทำไงถึงตอนนี้ถึงร้องวันละ20-30 เพลง
ผมดูรายการเนี่ยทุกวัน
แล้วยังไง
ดูแล้วผมก็จำคำที่ครูสลาบอก
นี่เรียนออนไลน์กับครู
อ๋อ เรียนออนไลน์เรียนออนไลน์เรียน on air เรียน on air
เรียน on air
ร้องตอนแรก ขอเว่าภาษาอีสานได้บอก
ว้าวมาเลย
ได้ค่ะ
ห้องตอนแรกก็ห้องเอาดังๆก็ยังปัญญาสลาว่าแล้วเนาะ เอามันสุดเสียงเลยบัดที่นี่ บ่ได้พอสองเพลงเจ็บคอ
เจ็บคอ
ร้องไปเรื่อยๆร้องไปร้องมา ก็เลย พอร้องไปโดนเขามันก็หาทางลงบ่ได้ซะแล้ว
เวลากล่อมหลานนี่ก็ใช้วิธีการร้องเพลงแหละถูกต้องไหม
ครับ
20 เพลงเลยเหรอกว่าจะหลับ
Playlist
เขาหลับไปตั้งแต่เพลงแรกแล้วครับ
แล้วทำไมคุณตาร้องต่อถึง20 เพลง
มันมักในเสียงเพลงอะนะ
<laughs>
ก็เลยร้องไปมันตั้งแต่ละ
เขาบอกว่าร้องเพลงแล้วค่าไตดีขึ้นด้วยนะ ยังไงทำไมค่าไตถึงดีขึ้น
ผมร้องไปเรื่อยแล้วก็จิบน้ำไปพร้อมคอมันแห้ง หมอบอกว่าการรักษาโรคไตน่ะให้กินน้ำได้หลาย ผมก็เสียเขาก็ จิบน้ำหลายๆที่นี่มันก็ มื้อละ 3-4 แก้วเนาะตอนร้องเพลง
คอแห้งคอแห้ง
มันก็ว่าพอไปตรวจวัง3 เดือนก่อนว่าค่าไตปกติแล้วว่าท่านโอ้ดีใจด้วย
เก่งมาก
ตอนนี้ก็คือเครื่องปรุงนี่บ่อยากใส่เลยเพราะว่า มันอันตรายต่อไตเรา
ก็ดูแลสุขภาพเพื่อดูแลหลานต่อไปใช่ไหมคุณตา
ครับอยากอยู่น้ำเขาไปโดนๆนะ
วันนี้หลานรู้ไหมว่าตาจะมาหาทุนการศึกษาให้หลานเนี่ย
โอ้อยู่
โอ้อยู่เหรอโอ้คนดูหน้าจอกันอยู่มีอะไรบอกกับหลานๆบ้างครับผม
หลานๆทั้งหลายเป็นกำลังใจให้ตาหน่อยเด้อ มื้อนี้ตาตื่นเต้นขนาดเลย ได้เห็นหน้าครูสลาแล้วยังตื่นเต้นครับ
เนี่ยให้เวลาทำใจให้เวลาทำใจใช้เงินทุนการศึกษาเท่าไหร่ครับคุณตา
ก็ตอนแรกคิดว่าได้เท่าไรก็เอาเท่านั้นแหละ ก็จะเอาจักแสนนึงนี่แหละ
แสนหนึ่งเนาะ
ครับ
อ้าวสู้สู้เต็มที่ครับผมเป็นไงครับพี่เบนซ์ครับ
ครับ
โอ้ ม่วนครับ <laughs> ไปฟังชีวิตของคุณตาละม่วนม่วนนี่ดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวผมนำนะครับก็ต้องตื่นเต้นนะครับ
ครับ
ตื่นเต้นครับ แล้วก็เฮ็ดให้มันดีเฮ็ดให้เต็มที่ครับแล้วก็หลานๆรอฟังอยู่นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ตาลำดวนสู้ๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ พร้อมไหมครับคุณตา
พร้อมครับ
ซ้อมวันละ
พร้อมละ
ซ้อมวันละ20 เพลงด้วย วันนี้ขอหนึ่งเพลงเพื่อเขย่าบัลลังก์แชมป์นั่นก็คือเพลง
ยังคอยที่ซอยเดิม
ฟังครับ
ห้องเช่า น้อยๆปากซอยมีร้านเซเว่น เลิกงานตอนเย็นก่อนเคยเป็นเหมือนดังวิมาน สุขตามภาษา คนบ้านทุ่งเข้ากรุงเจอกันแต่พอเจ้าลาเมื่อบานช่วงสงกรานต์มีอันเงียบไป ตกลงกันไว้ พอมันใดค่อยไปหมายมัน เก็บเงินช่วยกันสิ่งที่ฝันนั้นคงไม่ไกล เดินผ่านครึ่งวังน้องจะพังมันแล้วหรือไร ทุกวันได้เริ่มวันใบหรือเจ้าทิ้งใจเพราะ ลำเค็ญ ผ่านลานเซเว่นเช้าเย็นเห็นภาพเก่าๆที่เคยแวะซื้อกับข้าวลวกผักนึ่งปลาแม่ค้ารถเข็น ลูกชิ้นปากซอยเดินเกี่ยวก้อยด้วยกันยามเย็น ภาพเก่าหลับตายังเห็นแต่เดี๋ยวนี้เป็นเพียงฝันเลื่อนลอย ความหวังน้อยๆให้ยังคอยน้องมาสานต่อ อย่าทิ้งให้รอส่งข่าวบางนอทำไมให้ คอย แม่บังคับแต่งงานหรือทางบ้านกีดกันน้องกลอยเศร้าคำไม่ขึ้นน้ำจอยจอยยังเฝ้าคอยน้องที่ซอยเดิม ความหวังน้อยๆอ้ายยังคอยน้องมาสานต่อ อย่าทิ้งให้รอส่งข่าวบางนอทำไมให้ คอย แม่บังคับแต่งงานหรือทางบ้านกีดกันน้องกลอยเศร้าคำไม่คืดน้ำจอยจอยยังเฝ้าคอยน้องที่ซอยเดิมอย่าพังความหวังเคยเริ่มรีบกลับมาเติมฝัน เราให้ เต็ ม
ลำดวนครับ มันก็จะงงๆหน่อยนะไม่รู้ว่าจะเอามือไม้ไว้ไหนไง แต่ธรรมดาต้องแกว่งแกว่งเปไง จะไปไว้ไหนดีวะ
ลองไปด้วยแกว่งไปด้วย
ติดแกว่งไปเลยติดแกว่งไปแล้วเป็นไงครับผมพี่เบน
พลังเสียง คุณตาหลายดีครับแล้วก็ เวลาการร้องแบบว่า ร้องได้ตรงจังหวะเลยครับ จังหวะแบบมาตรงมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาปานแบบเหมือน
ขอบคุณครับ
คนที่ร้องเพลงเป็น นะครับ
ก็ย้อนกรรมการนี่แหละ
แต่ว่าเบิ่งครบเบิ่งครู่หลายฟังครู่หลายครับ ฟังครู่สลาหลาย
ฮะ
เพิ่นแนะนำครับ
มักหลายมักเพิ่นแต่งเพลงเก่งนะ
ครับจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้คุณตาด้วยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ เป็นไงครับพี่บีครับ
โอ้ยตาลำดวนนี่เป็นคนสู้ชีวิตนะครับ
ครับ
คนสู้ชีวิตแล้วก็ สู้จนประสบความสำเร็จ
อืม
ถือว่า เป็นบุคคลตัวอย่างคนหนึ่ง
อืม
นะครับ แล้วก็มีหลาน5คน
ครับ
แล้วก็ดูแลครอบครัวทุกคน อยู่ในครอบครัวที่ชื่นมื่นอ่ะผมรู้สึกแบบนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เห็นความทุกข์จากการที่มีลูกหลานเยอะ แล้วก็มีความสุขด้วยนะครับ แถมมีแรงบันดาลใจในการร้องเพลงด้วย ก็อยากเอาใจช่วยนะครับ อยากให้ร้องเพลงไปนานๆ ร้องเพลงให้ลูกให้หลานฟังไปนานๆ
ครับ
ให้มีความสุขนะครับ ตาลำดวน การมาวันนี้นี่ ผมถือว่าตาลำดวนเข้าใจวิธีการร้องเพลงทั้งหมดแล้วแหละ
ครับ
ไปกับจังหวะได้ดีมากในเพลงเพลงนี้ แบ่งลมดี แล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง สั้นยาวถือว่าทำได้ดีมากๆ อาจจะมีเพิ่มเติมเรื่องของลูกคอแค่นั้นเอง ตอนนี้มันไม่มีลูกเอื้อน
ครับ
มันมีแค่แบบสั่น
อืม
นะครับผม ก็อยากเอาใจช่วยครับ เดี๋ยวรอดูคู่ต่อสู้ครับผม
ครับขอบคุณครับ
เป็นไงครับพี่เป๊กกี้
โหนี่คือเกษียณสำราญของแท
เอ้อ
เนี่ยของแท้เลยคือเบิกบานผุดผ่องมากครอบครัวอบอุ่นนะอุ่นหนาฝาคั่งมากดูจ๊อกแจ๊กจอแจสนุกสนาน
ครับ
แล้วเป็นอะไรไหมเป็น family คาราวานที่เราสร้างมากับมือ และเป็นของของเราเราไม่โอ้โหไม่เหงาเลยอ่ะคือแบบว่าคึกคักตลอดเนี่ยจิตใจเบิกบานมากชอบนะคะแล้วเรื่องการร้องเพลงร้องได้ดีมากเลยนะอย่างที่พี่พีว่าเหลือลูกคอปกติเรียนนะกับดวลเพลงชิงทุนก็คือเปิดดูครูสลาใช่ไหมคะ
เออ
ครับ
เรียนแบบเรียน on air วันนี้จะไม่ติติงอะไรเลยเรื่องการร้องเพลงวันนี้จะให้เรียนโดยตรงจากครูเลย
เออ
ขอให้มีความสุขแบบนี้แล้วก็ขอเนี่ยวันนี้มานะดีเลยเพราะว่าอะไรเป็นตัวอย่างกับคนที่รุ่นรุ่นเดียวกันว่าสุดท้ายแล้วชีวิตนะคะพอถึงวัยวัยหนึ่งแล้วอะความสุขอยู่ในนี้จริงๆผลิตมันออกมาให้ได้เยอะที่สุดสุดท้ายจะเป็นเกษียณสำราญที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ละค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเป็นไงครับคุณสลาครับ
ก็อยากชื่นชมว่าเส้นทางชีวิต คุณตาลำดวนถ้าใครได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบจะรู้ว่ามันอาจจะเป็นวิธีคิดหนึ่งที่เติมให้กับสังคมได้ วันนี้บ้านเราอาจจะสู้เพื่อยังชีพสู้เพื่ออยากร่ำอยากรวย แต่คำว่าชีวิต happy ผมเพิ่งได้ยินชัดๆจากคุณตาลำดวนและที่สำคัญก็คือวิธีรักษาไตโดยการร้องเพลงก็เพิ่งได้ยินชัดเจนวันนี้ <laughs> มันเป็นต้นแบบหลายอย่างมากนะครับก็ขอบคุณที่มา ส่วนเรื่องการร้องเพลงนี่อย่างที่ทุกคนรู้สึกคือไปกับจังหวะดีมาก หนึ่งออกเสียงดีมากเป็นธรรมชาติเสียงพูดเสียงร้องอันเดียวกัน สองเก็บรายละเอียดคำร้องทำนองได้เป๊ะ สามจังหวะเป๊ะ จุดอ่อน หนึ่งก็คือแก้วเสียงเราอาจจะ หย่อนพลังอยากได้พลังมากกว่านี้ <laughs> อันที่สองที่มันชัดมากก็คือลูกคอยังไม่มี ลูกคอยังไม่เพราะไม่ใช่ไม่มีนะ ตอนนี้คุณตาลำดวนห้องว่าห้องเช่าน้อยๆปากซอยมีร้านเซเว่นใช่ไหม
ร้องก็เหมือนเลย
<laughs> เราไม่มีลูกคอมันก็เลยเป็นอย่างนี้ไงแต่ถ้าคนที่มีพรสวรรค์เขาจะร้องแบบเดียวกับมนแคน ห้องเช่าน้อยๆปากซอยมีร้านเซเว่น นี่คือแบบมีลูกคอ คุณตาต้องไปฝึกให้มันมีลูกคอเพิ่มมากกว่านี้แต่คุณตายังทำได้ไม่ครบมันก็เลยเพราะประมาณหนึ่งนะครับเราเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถึงเวลาของแชมป์2สมัย music ลูกสาวร้านหมูกระทะจากขอนแก่นเธอมาพร้อมความหวังที่อยากนำเงินไปซื้อที่ดินกลับคืนให้ครอบครัววันนี้เธอจะสามารถรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้หรือไม่ไปชมกันครับ
ลูกสาวร้านหมูกระทะถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ร้านชื่อร้านอะไรคะ
ร้านเจนหมูกระทะสาขาบ้านดอนบมจังหวัดขอนแก่นค่ะ
อะไรที่ห้ามพลาดเด็ดขาด
หมูสามชั้นค่ะ
มันต้องยังไงมันต้องยังไงวิธีย่างมันต้องยังไง
ย่างแบบเกรียมๆนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ให้มันพอหอมๆให้มันรีดไขมันส่วนเกินออกให้น้ำมันมันหยดออกมา
เอาแบบไม่ไหม้
ไม่ไหม้
เอาแบบไม่ไหม้
ไม่ไหม้
เกรียมๆแบบไม่ไหม้
รบกวนพี่ขี้ไปทำเองครับผม <laughs> กินแบบไม่ไหม้ไม่ได้หรอก ก็แล้วแต่ความชอบ
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มนี่รสเด็ดยังไงเราให้ฟังเอาให้น้ำลายไหลเลย
รสเด็ดค่ะถ้าไปขอนแก่นนะคะต้องแวะค่ะบอกแค่นี้เลยค่ะ
บอกแค่นี้เลยค่ะไม่อยากให้คุณต้องหิวมากกว่านี้ค่ะ พร้อมสู้ไหมคะวันนี้
พร้อมค่ะ
คุณตาก็มีหลานทั้ง5คนนะคะเขาแรงเขาเยอะนะเอาหนึ่งเพลงครับเพื่อพาตัวเองไปต่อนั่นคือเพลง
ฝากเพลงถึงยายค่ะ
ฟังครับ
ยายอยู่บ้านนอกอยากเห็นหลานออกทีวี ประกวดร้องเพลงมานานปี ตกรอบหลายทีบ่มีทอ ห่างย้ายใกล้บ้านมีหลักประกันเพียงวุฒิชั้นม.ไต่ฝันจนถึงวันรอยายดีใจบ่ที่หลานทำได้ เส้นทางดนให้ทุกก้าวฝ่าไป มีคนเมตตาตำแหน่งนักร้องที่รอมา เหมือนเทวดาเปิดทางให้ ออกเทปเถื่อนี้อยู่แกรมมี่พุนเด คุณยายเมื่อออกทีวีส่งไป ขอยายได้เตรียมใจรอ กินข้าวหลายๆได้ยายสิได้แข็งแรงคอยเปิดทีวียามแลง นั่งแงงหลานอยู่หน้าจอ ได้ร้องเพลงดังหวัง เหมือนพบเส้นทางไปต่อ ยามใดเพลงหลานผ่านจอ ยายคงสิพ่อยิ้มได้ ฝากเสียงเพลงให้ ฝากใจผ่านจอทีวีถ้าหากหลานไปได้ดีความหวังเคยมีคงมาไกล ขอเพลงดังก้องได้เงินทองส่งน้องและยาย กลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้สร้างเฮือนให้ยายหลังไม่งามงาม ฝากเสียงเพลงให้ ฝากใจผ่านจอทีวี ถ้าหากหลานไปได้ดีความหวังเคยมีคงมา ไกล ขอเพลงดังก้องได้เงินทองส่งน้องและยาย กลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้สร้างเฮือนให้ยาย หลังใหม่งามงาม ขอบคุณค่ะ
music ครับผม เป็นไงพี่เบนซ์ครับ
เพลงนี้ก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับพลังก็ยังเยอะเหมือนเดิมแล้วก็ร้องชัด แต่ว่าขึ้นมาแรกๆอาจจะแบบแบ่งลมไม่ตรงเท่าไหร่นะครับแต่หลังๆมาก็โอเคหมดเลยครับผม
ขอบคุณ CEO ส้มตำป้อยหัวครับผม
ขอบคุณค่ะ
ส้มตำต้อยหัว
เป็นไงครับพี่พีครับ
เพลงนี้ผมว่า ทำนองหนูได้หมด ทุกอย่างหนูได้หมด มันเหมือนหนูมีความกังวลในเรื่องของเทคนิคเหมือนหนู ท่องเพลงมา ยังไม่สะใจอ่ะ หนูต้องชำนาญมากกว่านี้ในเรื่องของการแบ่งลม หนูอาจจะมีพลังเยอะหนูอาจอยากจะใช้ลมเดียวแต่บางทีมันไม่จำเป็นส่วนอารมณ์เพลงของหนูอ่ะมันพร้อมที่จะมาดีอยู่แล้วแต่พอห่วงเรื่องเทคนิค มันมากินพื้นที่ของอารมณ์เพลงของหนูไปหมดเลย เหตุการณ์มันเป็นประมาณนี้ครับครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากเสียงเพลงให้ฝากใจกับความกังวล
เรื่องเดียวกันเลย อยากให้แกะให้ละเอียดหน่อยเพราะว่าบางทีแบบว่าแบ่งลมมาแล้วอีกนิดเดียวจะถึงมันเพราะแล้วนะแต่มันรู้สึกแคดแลดไปนิดนึงมันควรจะเฮ้ยมาอีกหน่อยแล้วมัน <laughs> อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหนูต้องแกะมาให้ละเอียดถ้าแบบละเอียดยิบคมกริบนะ บอกเลย 10,000 สมัยไม่ไกล
โอ้โห
ไม่ไกล
โอ้โห
เอาสมัยนี้ให้รอดก่อน นะ
โอ้โห
ก่อนจะไป10,000 สมัยนี้เอาตรงนี้
โอเคโอเค
โอเคนะคะนี่แหละแกะมาให้กิ๊บกิ๊บให้หน่อยรอบหน้าจะขอฟังนะคะขอบคุณนะคะหวังว่าจะกิ๊บกิ๊บมาให้เลยค่ะขอคมๆบาดสากสาก อย่างนี้เลยขอแบบนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ถ้าท่าน10,000 สมัยนะฮะก็ตอนนั้นก็98พอดีเลยฮะ เป็นไงครับคุณสลาครับ
ร้องเป็น music นะลูกร้องเพลงไหนก็มันจะมีจุดเด่นตรงเนื้อเสียงหนูน่าฟังมาก บ้านเขาเอิ้นมาเสียงมวลเป็นคนเสียงมวลเสียงมวลเสียงหนา รวมทั้งเป็นคนร้องเก่งด้วย แต่ก็เห็นตรงกันตรงที่ว่ามันเหมือนหนูมีเหม่อลูก ไม่ค่อยเป๊ะ รวมไปถึง ลูกเอื้อนบางอย่างนี่ อย่างที่ครูบอกบ่อยๆว่า ภาษาไทยมันมีวรรณยุกต์วรรณยุกต์คือเหมือนตัวโน้ตตัวหนึ่งเลย แต่ไปประกบกับโน้ตในทำนองเนี่ยบางทีมันทะเลาะกัน มันทำให้เราต้องมาอาศัยลูกเอื้อนเพื่อให้ได้ตัวโน้ตนั้น ตำแหน่งนักร้องที่รอมาไม่ให้เอื้อน แต่เอื้อนตรงคำว่ารอมันก็จะได้มาตรงกับวรรณยุกต์ คนฟังก็จะรู้สึกอ๋อแปลว่ารอมา แต่เมื่อกี้ music ตำแหน่งนักร้องที่รอมา ไปเล่นไปเอื้อนตรงคำว่ามา กลายเป็นรอม้า เห็นไหมลูกจากมากลายเป็นรอม้าไปเลยเสียงที่ได้ยินมันเป็นอีกคำหนึ่งมันจะมีอาการอย่างนี้อยู่
นี่
2-3 จุดเพราะฉะนั้นการแกะเพลงต้องแม่นแม่นทั้งคำสั้นยาววรรคตอนและก็จะเอื้อนตรงไหนคำไหนบางทีอาจารย์ที่คุมร้องเนี่ยเขาสู้กับมันมาก่อนเราแล้ว มันถึงมาเป็นต้นฉบับเพราะฉะนั้นแกะเพลงแม่นๆครับเพราะอย่างอื่นมีครบครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ลำดวนครับ วันนี้แชมป์จะออกใครขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ วันนี้แชมป์2สมัยฮะมีออกอาการให้เห็นเหมือนกันแต่อีกฝั่งหนึ่งร้องเพลงด้วยความสุขฮะคุณตาลำดวนฮะจากกรุงเทพนี่เองมาสู้เพื่อทุนการศึกษาของหลานๆครับ2คะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์มาคะแนนแรกขอดูจากพี่พีครับ แชมป์2สมัยฮะตั้งรับการไปเยือนของคุณตาลำดวนฮะ ดูซิว่าใครจะออกนำก่อนพี่พีเสดิร์ดให้ผู้ออกนำไปก่อน ได้แก่ music ครับผม คะแนนต่อไปจากพี่เป็กกี้ครับ ถ้าเป็นชื่อของ music แล้วก็เดินหน้าต่อให้เป็นแชมป์สมัยที่3ถ้าเป็นชื่อของคุณตาลำดวนเสมอกัน1-1จบตรงนี้หรือต้องถึงมือครูมอบคะแนน ให้แก่ music ครับผมแชมป์3สมัยจ้า ขอดูคะแนนจากครูสลาครับ music ครับ เป็นไงครับวันนี้ครับครู
วันนี้ ถ้าเอาคำว่าร้องดีเป็นตัวตั้งเนี่ยเหมือนว่าทำได้ดีทั้งคู่เลยนะ แต่ถ้าเอาคำว่าร้องเพราะเนี่ย เหมือนว่า music จะได้เปรียบด้วยความที่มีครบกว่า คุณตาก็อย่าถอดใจเด้อ
ครับ
นะครับถ้าอยากให้เพราะกว่านี้ก็ต้องไปฝึกลูกคอเพิ่ม แต่อยากจะบอกว่าทุกอย่างที่ในเรื่องเล่าของคุณตาเนี่ยมีคุณค่าต่อคนดูมากนะครับอย่างน้อยก็ได้คำว่า
ครับ
ชีวิต happy ครับขอให้ใช้ชีวิต happy ต่อไปครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแล้ววันนี้ทางรายการมอบเงินทุนกำลังใจให้ 3,000 บาทครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ และตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์3สมัยกับวงล้อเงินทุน จาก 5,000 ถึง 50,000 แชมป์3สมัยไปเท่าไรดี ยกเลยนั่นแหละไปโค้งๆ อย่ากดดิ ดึงไป ชักเริ่มใช้อุปกรณ์เป็นแล้วตอนนี้2สมัยที่ผ่านมาเก็บไปได้สมัยละ 5,000 เฮ้ยดีเฮ้ย เฮ้ย
มันไม่ไปนะ ที่เดิม
ใกล้ 20,000 ตลอดเลยแต่จบที่ 5,000 จ้ะ สะสมเพิ่มอีก 5,000 บาท ทุนเดิมมันไปอยู่ 10,000 บาทวันนี้รับทุนใหม่อีก 5,000 บาททำให้ตอนนี้มีเงินทุนจากเงินชัยโยสะสมอยู่ 15,000 บาทร้อยตังค์ยังชัยโย ติดตามการเดินทางของแชมป์นักสู้ทุกคนบนเวทีแห่งนี้ได้ 6 วันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นทางช่องวัน 31 กับดวลเพลงชิงทุน
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah.